Marked a location.
แค่พี่เบิร์ดเขาตีภาพโค้งใจอ่ะ
Marked a location.
ดี
เลยไม่ปวดท้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวลองลองวันที่ยี่สิบห้ารู้เรื่อง
ไปตรวจเลยไปตรวจเลยรออยู่
ออกมานี่ผมสีทองมาเลย ชิบหายแล้ว
ตัวดำปีเลยหัวยี่
เฮ้ยมีมีตัววิ่ง
Marked a location.
<laughs> บอทตัวเดียวแม่งรุมยิงสี่ ทีมเรานี่แม่งแบบสุดยอดแล้ว
โหสัตว์รัสเซีย
โห บักบักอะไรเดนมาร์กเลย นี่รถปูอัด รถอัด
เฮ้ย
บอสบอสบอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงเลย ให้ให้ให้กระสุนไม่มี
มันยิงกันในบ้าน
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฟังนะฟังนะ
Watch out! Watch out!
ฝั่งนู้นมีตัว
มันตายแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนคน
คนเหรอ
อ่า นู่นนู่นบ้านชุบ
อยู่บ้านไหนอ่ะ อ๋อบ้านชุบ
Marked a location. Marked a location.
หนูมีคูณหกนะค่ะจะเอา
พี่มีไหมพี่มี
ได้แล้ว
อะไรวะ
หนึ่งบอท
I got supplies. I got, I got supplies.
เฮ้ยมีรถข้ามสะพานมา มีรถข้ามสะพานมาตรงตรงที่เราลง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 ท่าน้ำอ่ะเมื่อกี้
Awesome. Awesome.
เอาคูณสี่เปล่า
เอาเหรอ
อืม มันจอดตรงนั้นอ่ะ
เกรดที่คูณหกยัง
Watch out! Watch out!
ยังยังยัง
นี่เป็นคูณสี่ที่กูทิ้งไว้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูทิ้งให้คูณหก หนูไม่ใช้
เป็นมิเลสอดโฮโล เอามีไหม
เดี๋ยวน่าจะดูก่อน
Awesome. Awesome.
มีคูณสองว่ะ
มึงใช้ป่ะไม่ใช้ขอยืมก่อน
เอาคูณสองเลย
Marked a location. Marked, Marked a location.
ปกติในนี้มีสามกล่องไปเหลือสองวะ
อืมงั้นแล้วแต่ว่ามันจะ drop ขนาดตรงตรงตรงท่าน้ำอ่ะบางทีมันก็ยังมีสองมีมีสี่มีสาม เราจะไปไหนอ่ะ
ไปบ้านซื้อของก่อน
ไม่รู้ตามพี่เบิร์ดอ่ะ
ไปด้วยจะไปซื้อของ โหกินเลยเทมากเลยมึงอะ
ถ้าตัวเองฉีกแล้วสูงอยู่แล้วนะ
กล่องมันแกะยาก
Awesome. Awesome.
กำลังซื้อของแล้วจ้ะน้อง
ไม่ต้องจะซื้อแล้วเก็บ แต่กล่องมันอะ
อุ้ย ใครมี ใครมีหกบาทบ้างครับ
ตังค์ไม่พอ ไม่เอาแล้ว
ถ้าเราอะไรมาเอาเด็ก สั่งให้
ได้ได้ได้
เอาป่ะ
เอา
ได้ได้ได้
เอามาหกบาท
แต่มาเอาตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
แป๊บนึงกำลังไป
อุ้ย ไม่มีอลังการงานสร้าง
เฮ้ยอ้าว
เอาเบสเก็บแล้วนะ
เอามาเลย
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย ใครเอาเอาเจ็ด เอ เค มาวาง
I got supplies.
ไม่รู้
I got supplies.
เอา
เละ บอกเลยโดนซ้ำขนาดนี้
ไส้แตก
ข้างบนมีคน
คนไหนบ้าง
ใครใช้ปืนอะไรอยู่วะ นี่ค้ากล่องเนี้ย
Watch out!
อย่างได้ก็สน
Watch, Watch out!
เฮ้ยมีคนยิงข้างหลังเรา
ที่ไว้เก็บไปแล้ว
เมื่อกี้ใครมาเก็บของวะ แต่อีกแน่เลยไม่แย่งของไปเมื่อกี้
เอาอะไรอ่ะ
จ้างมันเถอะเราจะเก็บระเบิดไฟไม่เอาไปละ
เบิร์ดช็อปเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้ airdrop มันลงตรงเนี้ย ควันมึงหายไป
แม้นักคูณสองก็คือ
เอาไปเลยให้
โอเค thank you จริงนะ พี่เบิร์ด
หืม
อยู่ห่างเพื่อนนั้นน่ะ
อ่ะเราอยู่นอกวงแล้วเนี่ย
เขากำลังวิ่งอยู่ไหม
จะมาหา airdrop ซะหน่อย บ้านนี้ได้ป่ะ เข้าบ้านหน้าได้ไหม เสียงใครน่ารักจังเลย
ไอ้ดอก
ข้อความ
Watch out! Watch out! Watch out!
มีข้อความมาค่ะ ปิ้งมีข้อความมาค่ะ
เอ็ม โฟร์
I got supplies. I got supplies.
คูณหก
I got supplies. I got supplies.
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินได้ยินเสียง
Marked a location. Marked a location.
ได้ยินเสียงตรงไหน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยใครโดดวะ
เพื่อแบบ <laughs>
ว่าจะนำไปไกลเดี๋ยวตายคนเดียวอีก
เฮ้ย
เกิดไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
หมดเวลาแล้วไง
เหมือนคืนศูนย์แล้วอะชีวิตเรา
อ้าวเหรอ
อืม
เวลาแล้วเธอก็ ต้องไป
วันนี้เขาหัวใจศิลปินยังไงก็ไม่รู้มาทุกเพลงเลย
กิน ไปมา
ตรงนี้อารมณ์ไม่ดี
ไอแตก
ไอเราก็นึกว่าเออจะได้แบบพลังใบแบบสุดๆเก่งๆที่ไหนได้
เกี่ยวมาแล้ว
พลังใบไม่ช่วยอะไรเลย
จะหลับออยเลย ง่วงง่วง จิตตัว ไปเคี้ยวตัวนี้ตัวนี้มันทำให้ง่วง แม่งเหมือนเหมือนยาเลยนะ
เป็นถ้าไปเที่ยวนะจังหวะจังหวะเลี้ยวกลับนะ เลี้ยวกลับห้องแล้วเดินกลับมานะ พี่เบิร์ดหลับแล้ว
เฮ้ยหยาบคาย เฮ้ย
อืมต้องไวอีกอ่ะ
เราไป เราไปบ้านหน้าไหม
อืม
หรือไม่
พี่พศ
Marked a
ก็ก็เนินเนี้ย
ออกไม่ใช่ดีกว่า
location. Marked a location.
หรือไม่ก็เนินเนินบนอ่ะ
มาบ้านมาบ้าน
ที่มาซ่องหินนี้ด้วย
มันเงียบแปลกๆว่ะ
สองสี่
ใช่ นมตีเราเป็นสาม
เน้นวันนี้อย่าลืมไปเคลียร์นะ
อ่า นั่นไงพี่
ตรงเนี้ยมันยิงกันแล้วพี่
เดี๋ยวนะ
เราต้องหาที่จุดอยู่อะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ โอ้ยนั่นไง
อ๋อตรงหินตรง หิน
Watch out!
ใช่
Watch out!
ทำงาน
โอ้ยเหี้ยระเบิด
เอาหัว เอาหัวหนึ่งเม็ด
ไหม
ถึง อืมต้องเสร็จแล้วแน่ หรือว่ามันถอยหลังไปแล้ววะ เฮ้ยมันปากลับว่ะพี่
อืม
ตัวเดียว เป็นปัญหากับเรามากเลย
โดนแน่นอน
พี่อ้อมนะ
อ้อมเลย อีกตัวหนึ่ง ทางต้นไม้
Watch out!
ต้นไม้นี้
Watch out!
น็อก
เยี่ยม ร้อยเจ็ดสิบเมตรนะ
ตัวตายวะ
ทำยากหรอ แมนมูฟมูฟแล้ว ทางนี้อย่าไปวิ่งตรงนั้น ไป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 ยิงกดไปแล้ว
วงแรงด้วย น่าจะอยู่ในบ้านอะ
อืมตามพี่มาปะ
เหลือสองตัว
อดุล
ตามตามผมว่าน่าจะน่าจะอยู่ในบ้าน
แต่ตัวเดียว
นอกโซนลงลงแล้ว
ไม่ไม่ตรงนี้ ตรง ตรงนี้มันเนินเขาใหญ่
นั่นไงในบ้านในบ้าน บ้านยิงมา
หิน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  หินหินนี้
Marked a location. Marked a location.
อ้าวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเราอยู่ในในวงในเราเราอยู่ในวงอยู่
โดนหัวไปอ่ะ
เหลือตัวเดียวใช่ไหม
หัวน่าแตกได้
ใช่ใช่ใช่
โดนหนีนะ
เดียว
Awesome. Awesome. Awesome.
เดี๋ยวดูนะ เอ้า
สวย
ได้
มายืนเต้นเลยเนี่ย
Victory.
Victory belongs to us.
Victory.
ทำไม ต้นไม้ต้นนี้มันหลบ
We are number one.
วะ
One.
เดี๋ยวผมไปดูให้
ต้นไม้
แต่พี่หลบดิ เห็น เห็นที่กระเป๋าผ้าพี่อ่ะ
เห็นเลยเหรอ
ไอเนี่ยไอเสือ พี่อ่ะ
Watch out! Watch out!
ไหนไหนเบนซ์ลองดู
ก็เสือ ไม่ใช่เนี่ยมันนั่งมันมันไม่เห็นหรอก แต่เสือพี่เบิร์ดอ่ะ
เห็นเนี่ย
Watch out! Watch out!
อ๋อ อ๋อเสือ นี่คือหัวหน้าหัวหน้า
เสือหลังกระเป๋าพี่อ่ะ
เนี่ย เห็น
มันเสือหลังกระเป๋าพี่เบิร์ด
ซูมมาก็เห็นเลย
เนี่ย
แต่พี่เบิร์ดลองหลบด้วย
เสือหลังกระเป๋าพี่เบิร์ด
อ่ะลองยิงลองยิงเนี่ย
เนี่ยไอ้นั่นก็เต้นอยู่นะ เห็นเห็นขาโผล่นิดนึง ขากับแขนข้างขวาพี่อ่ะ
เห็นเลย เห็นเห็นพี่เบิร์ด เนี่ย เห็นเลย
เฮ้ย
เออ เก่งนะ